พลกเรื่องการใช้พรบอุ้มหายไปสี่มาตราเนี่ยเป็นการทิ้งทวนการประชุมสภากันไปก็ปิดสมัยไปเมื่อวานนี้นะคะแต่ถ้าจะมองถึงบทบาทของสภาในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาเพื่อมองไปข้างหน้าสำหรับการเลือกตั้งในครั้งต่อไปจะให้น้ำหนักให้คะแนนกันแบบไหนต้องมองกันยังไงนะคะช่วงนี้คุยกับรองศาสตราจารย์ธนพรศรียากูลนายกสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์
คุณจิรชาตาคุณพรวดีครับ
ค่ะเมื่อวานนี้เขาเรียกกันว่า
ครับ
Match of the End นะคะในการประชุมนัดพิเศษ
<laughs> ครับผม
เพื่อที่จะพิจารณาเรื่องเร่งด่วนนะคะแต่ทีนี้เนี่ยในระหว่างที่อภิปรายกันไปสุดท้ายมันก็ช็อตฟีลค่ะเพราะว่าฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่าเอาเข้าชื่อเสนอให้ศาลไปพิจารณากันแล้วนะคะอาจารย์อาจารย์มองสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยังไงคะ
ครับผม ครับ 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 คือว่ากันตรงๆอ่ะท่านนายกท่านรู้ตัวครับว่าท่านพลาด นะครับเอาพูดกันตรงๆเลยนะครับว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้มันมันไม่ได้เพิ่งออกมา
ค่ะ
นะครับมันออกมาแล้วก็การบังคับใช้เนี่ยมันไม่มีกฎหมายฉบับไหนหรอกครับที่ออกวันนี้แล้วพรุ่งนี้ให้มีผลบังคับใช้ทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่มันต้องให้หน่วยราชการไปเตรียมโน่นเตรียมนี่ปกติมันมันก็จะมีระยะเวลาหน่วงอยู่แล้วใช่ไหมครับเช่นอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันจะมีผลพูดตรงๆคือรัฐบาลเนี่ยทราบมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับประเด็นที่สองที่ผมอยากจะบอกคือว่าปัญหาคือว่าไอการบริหารจัดการของภาครัฐเองเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้ให้ความสำคัญกันเรื่องนี้กันมาตั้งแต่ต้น นะครับเพราะนั้นไอ้ข้อแก้ตัวว่าไอ้กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างต้อง
ค่ะ
e-bid ต้อง bidding อะไรน่ะจริงๆอ่ะมันเตรียมการมาก่อนหน้านี้ได้กระทั่งการจัดสรรงบประมาณ
อืม ค่ะ
นะครับแต่อันนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นเหตุผลซึ่งซึ่งซึ่งมันเกี่ยวกับการอ่ากับการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐที่มันล้มเหลวนะครับ
ค่ะ
แต่ที่มันหนักกว่านั้นก็คือว่าในทางการเมืองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าท่านนายกเนี่ยท่านเห็นสัญญาณมามาหลายวันก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
นะครับว่าว่ามันจะไม่ผ่านหรอก
ค่ะ
นะครับเอาง่ายๆเลยนะฮะเอาแค่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับพรรค พรรคร่วมรัฐบาลของท่านเนี่ยนะครับก็หาเสียงกันอยู่ทุกวันเนี่ย นะครับแล้วทุกคนเนี่ยนะครับก็เห็นเลยว่าปัญหาหนึ่งซึ่งทำให้ พี่น้องประชาชนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมก็คือเรื่องอุ้มหายนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ย เขาไม่อยากจะ ไม่อยากจะให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านอยู่แล้ว
ค่ะก็เหมือนกับ
อืม
นะครับท่านนายกก็ทราบดี
ว่ารูปเกม ค่ะรูปเกมก็อยู่ในมือรัฐบาลแล้วนายกก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ถูกครับ ฮะ คือผมบอกว่านายกแหละครับก็ต้องรับผิดชอบไงฮะก็ท่านถึงต้องมา ท่านถึงต้องมาบอกว่านี่ท่านต้องยอมรับว่านี่เป็นความผิดพลาดในการตัดสินใจของท่าน
อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยพรกฉบับนี้ไม่ควรออก
อืม
นะครับก็ให้กฎหมายเขามีผลบังคับใช้ไปแล้วก็ไปวางแผนเร่งรัดจัดซื้อกล้องจัดอบรมอะไรก็ทำไป
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ในเมื่อตัดสินใจจะออกมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นความรับผิดชอบของท่านนายกนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งท่านก็คงได้สัญญาแล้วแหละว่าพรรคร่วมของท่านเนี่ยก็ไม่อยากที่จะสนับสนุนพรกฉบับนี้
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆสิ่งที่คุณชินวรพูดนะครับอันนี้คือตรงไปตรงมาที่สุดแล้วก็คือว่าเอาพูดตรงๆนะเห็นทุกคนก็เห็นแก่หน้านายกนั่นแหละ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็ก็ก็ให้ก็ให้ออกไปทางนี้ไปซะก็รักษาหน้า
ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกไว้เพราะว่าถ้าไปคว่ำกันด้วยเนี่ยนะครับทางการเมืองเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับท่านนายกก็เสียหายนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์ดังนั้นถ้าเกิดว่ามาพิจารณาดู
ครับ
คือเมื่อวานเนี่ยก็คงจะเป็นการแก้ไขปัญหาว่าตัดเรื่องของความรับผิดชอบรัฐบาลไปซะ
ใช่ครับ
ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความไปซะเลย
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ถ้ามองในแง่ของการทำหน้าที่ของประธานสภาล่ะอาจารย์
ใช่ครับ ครับ
อย่างคุณสมชัยศรีสุทธิยากรเองก็ออกมามองเหมือนกันว่า
ครับผม
เอ๊ะ การทำหน้าที่ของประธานเนี่ยไม่เป็นกลางไหม ตรวจสอบรายชื่อได้ครบถ้วนหรือเปล่า คือปล่อยให้อภิปรายไปช่วงนึง เสร็จแล้วก็มาบอกว่าอ่ะมีการเข้าชื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้วอาจารย์มองการทำหน้าที่ของประธานชวนครั้งนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ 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 <laughs> ก็ผมไม่ต้องมองอะไรหรอกครับผมมองแบบที่ท่านชินวรท่านพูดนั่นแหละก็คือทุกฝ่ายก็รักษาหน้าท่านนายก
อืม
นะครับผมไม่มีอะไรมองอะไรซับซ้อนหรอกครับเพราะเพราะเรื่องนี้นะครับหนึ่งเนี่ยผมมั่นใจว่าท่านนายกทราบมาตั้งนานแล้วว่า
ค่ะ
เรื่องนี้จะมีปัญหาแน่ๆ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าวิธีการจะเอาพูดพุ่งตรงนะอ่าภาษาชาวบ้านคือว่าขายผ้าเอาหน้ารอดนะจะทำยังไง
ค่ะ
ค่ะ
วิธีนี้เนี่ยมันมันก็ดีที่สุดแล้วสำหรับทุกคนนะครับเพียงเพียงแต่ว่าไอการจะมาอธิบายในฐานะอ่าสสร่วมรัฐบาลมันก็ต้องหาเหตุผลดีๆมัน
อืม
ผมเข้าใจนะเรื่องแบบนี้แต่ฟันธงเลยว่าเรื่องนี้คือการขายผ้าเอาหน้ารอดปกตินั่นแหละครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ครับ
ภาพที่มันออกไปมัน มันก็ดูว่าเป็นการ
ครับ
เอ่อ ทำเพื่อที่จะรักษาหน้าด้วย แต่ถ้าสมมุติมองย้อนกลับไปในช่วงสี่
ครับ
ปีที่ผ่านมา การทำงานโดยรวมของสภาอาจารย์มองว่ายังไงบ้าง
ครับผม
สามวันดี สี่วันล่ม ฉายาที่ได้มาเนี่ย ไม่ได้มาเปล่าๆ เพราะว่าอย่างข้อมูลคือประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
อย่างน้อยๆ สี่สิบแปด ครั้ง ล่มไป สิบสี่ ครั้งอาจารย์
ครับ
ค่อนข้างเยอะทีเดียว อาจารย์มองการทำงานของสภาชุดนี้ยังไงบ้างคะ
เอาว่าผมผมมองสั้นๆเลยนะว่ามีสภาผู้แทนราษฎรน่ะดีกว่า มีสภานิติบัญญัติแห่งชาติไหมล่ะ
นะ
อืม <chuckles>
อ้าวผมถามตรงๆไม่ต้องอะไรมากเปรียบเทียบตอนลุงตู่อยู่ห้าปีที่แล้วอ่ะช่วง
อืม ค่ะ
อาจารย์กำลังจะให้มอง
มีสนช มันดีกว่าไหมล่ะ
ที่มาหรือเปล่าอาจารย์กำลังจะหมายถึงที่มาหรือเปล่าว่าให้มองที่มาว่ามันดีกว่ากันหรือเปล่า
คือ คือผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าการมีสสนะครับจะดีจะชั่วเนี่ยเราในฐานะประชาชนเนี่ยพูดตรงๆนะเราด่าได้เราวิพากษ์วิจารณ์ได้
ค่ะ อืม
ในฐานะที่เลือกมาอ่า
เราตรวจสอบได้
ค่ะ
ค่ะ
ถูกครับแต่ถามว่าก่อนหน้านี้สนชสปทอะไรปฏิรูปประเทศน่ะมันมีอะไรแบบนี้หรือเปล่าล่ะ
อืม
มันไม่มีไงฮะเพราะนั้นเนี่ยในมุมของผมนะโดยโดยภาพรวมสภามันจะล่มมันจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นคุณูปการที่ทำให้
อ่า
พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าเฮ้ย
อืม
อ๋อถ้าเราครั้งหน้าก็อย่าเลือกคนแบบนี้ครั้งหน้าก็จะเลือกพรรคแบบนี้คืออำนาจมันยังอยู่ในมือประชาชน
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าถ้าเราไปฝากอนาคตของเรากับคนอื่นซึ่งไม่ใช่คนเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งเนี่ยนะ
อา
อืม
ครับ
ค่ะ
มันแย่กว่าตอนนี้อีก นะครับผมคิด
ค่ะ
โอ้
ว่าผมมองในเชิงบวกอะว่าดีสองนะครับผมอยากบอกนะครับว่ากรรมาธิการต่างๆเนี่ยมันก็มีผลในการที่ทำให้ปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ได้รับการดูแลจากหน่วยงานของรัฐรวมศูนย์มากพอสมควร
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เรื่องหลายเรื่องเนี่ยนะครับไปร้องที่อธิบดีไปร้องที่กรมเนี่ยชาวบ้านไม่เคยได้รับคำตอบ
อืม
อืม
แต่พอมาร้องกรรมาธิการเนี่ยนะครับไอ้เรื่องที่เจ้าหน้าที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันตัดสินใจทำไปเลยไม่ต้องฟังเสียงใครเนี่ย
แป๊บเดียวนะคะ
ค่ะ
มันจะต้องฟัง
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับผมมองว่านะครับยังไงก็ดีครับ นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับใครจะมองว่าสี่ปีนี้ล้มเหลวอะไรก็สุดแท้แต่แต่ผมมองว่าเปรียบเทียบเลยว่าก็ดีกว่าสนชไหมนะผม
อืม ค่ะอาจารย์
ค่ะ
บอกเลย
แต่ว่ามัน มันใกล้เลือกตั้งนะ ช่วงนี้สสก็ทยอยลาออกกัน
ครับ
โอ้โห ขนาดปิดเมื่อวานก็ยังลาออกกันอีก
ครับ
ทีนี้เราจะให้กำลังใจประชาชนยังไงบ้าง
ครับ
เพราะเห็นภาพสะท้อนในการทำงานมา ถึงอาจารย์จะบอกว่ามีดีกว่าไม่มีเนี่ยแต่หลายๆคนเขาก็อาจจะมองโอ้โห
ครับ ครับ
รับเงิน เงินเดือนที่เป็นภาษีประชาชนไป
ครับ
แล้วยังไม่ทำงานอีกเนี่ย
ฮะ
จะสร้างเสริมกำลังใจกันยังไงก่อนการเลือกตั้งดีกับความคาดหวังที่มีต่อสภานะคะ
ฮะ ผม ผมคิดว่าไม่ต้องมีอะไรมากหรอกครับเราก็อย่าไปเลือกสสที่มีพฤติกรรมแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะอำนาจมันอยู่ที่เรานะครับเช่นอ้าวสมมุติง่ายๆนะอ้าวผมเป็นสสพรรคหนึ่งเนี่ยผมเบี้ยวประชุมสภาก็อย่าไปเลือกเขา
ค่ะ ค่ะ
อำนาจมันอยู่ในมือเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นผมกลับคิดว่ามันไม่ต้องเสียกำลังใจอะไรหรอกครับอันนี้มันยิ่งควรจะมีกำลังใจว่าเฮ้ยต่อไปนะคนห่วยๆเนี่ยฉันจะไม่เลือก
อืม อืม เลือกให้
อืม
มันยิ่งจะเสริมเสริมความตั้งใจของพวกเราว่าเรา
ดี ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือผู้มีอำนาจตัวจริง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์แล้วแบบนี้ที่เขาย้ายขั้วกันในช่วงสุดท้ายแบบนี้ก่อนที่จะยุบสภาซึ่งก็เดาวันกันอยู่แบบนี้
ครับผม ครับ ครับ
เอ๊ะ มันจะมีผลต่อการล้างภาพลักษณ์เดิมๆได้ไหมคะเนี่ย
ครับผม
จะยุบสภากันเมื่อไหร่ดีคะอาจารย์
ผมผมก็ยืนยันตามเดิมแหละครับว่าวันที่สิบห้ามีนาซึ่งผมไม่ได้เกี่ยวกับวันธงชัยอะไรนะผมมองตามกระบวนงานที่เกิดขึ้นจริง
อืม <chuckles> ค่ะ
เพราะวันศุกร์นี้เดี๋ยวศาลท่านก็จะวินิจฉัยใช่ไหมครับซึ่งผมก็ฟันธงไปแล้วว่าก็ต้องไปปรับแก้แหละ
ค่ะ อืม
นะครับกกตเขาก็ต้องการเวลาทำงานขณะเดียวกันพรรคการเมืองก็ต้องเร่งทำ
ค่ะ
primary vote นะครับวันที่ลงตัวก็เป็นสิบห้า
อืม
นะครับอันนี้ผมว่าตามกระบวนงานจริงๆและในฐานะคนซึ่งเคยอยู่ในกระบวนการแบบนั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอ้าวคราวนี้มากับประเด็นว่าที่ย้ายพรรคกันย้ายขั้วกันเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติครับตราบใดที่เรามีการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าทุกอย่างอ่ะ มันเป็นสิ่งที่อ่าเป็นประโยชน์ต่อต่อ ต่อพวกเราทั้งนั้น
ค่ะ อาจารย์ถ้าถ้าเกิดพูดถึงค่ะ
นะครับดีกว่าไม่มีเลือกตั้งเยอะเลย
ค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าพูดถึงประโยชน์บ้างอาจารย์ในการทำงานของสภาชุดที่ผ่านมาจริงๆเขาก็สามารถที่จะผลักดันออกกฎหมายมาได้หลายต่อหลายฉบับเหมือนกันนะอาจารย์มองว่ากฎหมายฉบับไหนหรือว่าการทำงานของของสภาชุดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ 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 ครับ
อันไหนที่ได้น้ำได้เนื้อมากที่สุดกับการออกกฎหมายนะคะ
เอา ผมชอบในแง่มุมว่าเราเปลี่ยนพาเราเปลี่ยนพาราไดม์ในบางอย่างได้เหมือนกันนะเช่นอะไรครับ
ค่ะ
เรื่องการผลักดันกฎหมายสุราก้าวหน้า
อืม
เอาว่าถ้าวันนี้เป็นสนชอยู่เนี่ยกฎหมายฉบับเนี้ยไม่มีหรอกครับ
ค่ะ
อืม
นะครับสองกฎหมายอะไรครับสมรสเท่าเทียมอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเรื่อง
อา ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้ถ้าไม่มีสภาผู้แทนราษฎรนะมันเกิดไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะถ้ามันเกิดเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ยุคสนชแล้วแต่มันเกิด
อืม
ค่ะ
ไหมล่ะฮะ
ค่ะ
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 อา
อันนี้ตรงๆเลยนะครับผม
ค่ะ
เอาล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นแรงใจนะคะ
ครับ
ให้ อำนาจที่มีอยู่ในมือในเวลานี้กับการลงคะแนนที่คงจะเป็นพฤษภาคมเนี่ย
ครับผม ครับ
คงจะยังไงเสียก็ยังมีความสำคัญอยู่นะคะ ถึงแม้ว่า สี่ ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับถูกต้องครับ
อาจจะดีบ้าง ลุ่มบ้าง ดอนบ้างนะคะ อาจารย์ขอบพระคุณมากค่
ขอบพระคุณค่
ใช่ครับ
ะ
ะ
ค่ะ